We make the strings louder.
โลสวัสดีครับอยู่กับผม nackmache นะฮะวันนี้อยู่กับคาโป้คนเดิมไอ้นั่น เอ้ยมันเลือดเหลือน้อยอ่ะเดี๋ยวเติมให้กันเมื่อกี้พาคาโป้ไป ตัดไม้มานะครับแล้วก็ ไปทำฟาร์มนิดหน่อยซึ่งคาโป้นี่รู้สึกว่า เอ ไอ การฟาร์มจะห่วยแตกมาก นะฮะฟาร์มยังไงมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะที่ดูตัดไม้แป๊บเดียวเวลเก้าฟาร์มตั้งนานขึ้นมานิดเดียวนะฮะแต่ที่ยังไม่ได้ทำเลยก็คือขุดเหมืองเพราะว่าเหมืองมันอยู่ไกลบ้านเกินไปผมขี้เกียจเดินไปอย่างนี้ดีกว่าเลยไม่อยากพาคาโป้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทำทุกอย่างแล้วกันเดี๋ยวให้สู้ด้วยยกเว้นเหมืองตอนนี้ผมจะให้คาโป้ถือขวานแทนสู้แล้วกันเพราะว่าเวลาสู้เนี่ยสังเกตนะขวาน Attack เก้านะฮะขวาน Attack เก้า ดาบ Attack หก ไม่ไหวเลยนะฮะขวานนี่ Attack ดีกว่าอีก แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแล้วผมอยากมีบ้านมีบ้านจริงๆจังๆแล้ว มันผมเรายังไม่มีบ้านอยู่นี่มีแต่ไอ้ซ่องเนี่ยนะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวไปนั่นก่อน ครับโป้มาแล้วครับโป้ เราให้มันนั่งอยู่นี่ว่ะ แต่ผมไปทำที่ตัดไม้ให้คาโป้ก่อนนะก็คือแถวไหนสักที่หนึ่งกันแหละไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างรู้สึกว่าคาโป้ไม่ค่อยมีความสนใจในการตัดวีดเท่าไหร่ ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไม เดี๋ยวบ้านเราจะให้อยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ดีป่าวะ ผมว่า ผมว่าบ้านเราเป็นไอ้นี่แหละเดี๋ยวผมขุดไอ้นี่ทิ้ง นะแล้วเดี๋ยวให้บ้านเราเป็นไอ้นี่แหละ เดี๋ยวผมไปทำไอ้นี่ให้มันเล็กๆเล็กนิดเดียวพอแล้วบ้านก็อยู่บนนู้นดีกว่าเออใช่ใช่ใช่ ผมอยากให้บ้านอยู่หลังไอ้เนี่ยเอาไงดี อยู่หลังนี่แหละ ต้องอะไรมาก อ่ะส่วนแถวนี้จะเป็นที่ตัดไม้ของคาโป้เดี๋ยวผมขอดูก่อนจะเป็นตรงไหนได้ ไม่พอนะที่ขุดไม่พอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ไป เอาที่ขุดเพิ่มก่อนจำไม่ว่าตรงนี้ คือชั้นที่เราจะอยู่นะครับโอเค มาแล้ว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  มาแล้ว คาโป้มันตามแมงมุมไม่ทันนะครับโป้ เออ หลายรอบแล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว โดนแมงมุมฆ่าเพราะตามแมงมุมไม่ทัน คาโป้คึกคักหน่อยลูก วิ่งไวๆ โอเคเป๊ะ เป๊ะมาก โอเคแล้วก็เริ่มตรงนี้เลยนะ ผมก็วางมั่วๆไปแล้วกันเถอะผมวางโอ๊กต้นสองต้น อ้อ พระเจ้า <coughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันงงมากไอ้ฟาร์มอะไรวะเนี่ยไอ้ต้นไม้ผมจะปลูกยังไงดีเอางั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอ ผมจะไม่ปลูกแยกงี้แล้วเดี๋ยวพอมันโตหมดแล้วผมมีไม้โอ๊กเยอะๆเดี๋ยวผมจะ ผมค่อยนั่นละกันพอผมมีไม้โอ๊กเยอะๆผมค่อยทำให้มันเป็นโอ๊กให้หมดนี่เลยแต่ตอนนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะอย่างนี้ก็สวยอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาขุดไอ้นี่ทิ้งกันนะฮะแล้วเดี๋ยวทำบ้าน โอเค ตอนนี้จะเป็นอย่างนี้ บ้านเราจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราขุดไอ้นี่ทิ้งก่อน อ่า ข้อดีของพวกนี้คือมันไม่หล่น ของมันไม่หล่น เดี๋ยวเราบ้านไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เข้าไป เนี่ยบ้านเริ่มตรงนี้พอดีนะบ้านจะเริ่มตรงนี้ ส่วนไอ้นี่ก็ crafting ก่อน แล้วก็ stencil แล้วก็ part builder station นะครับ เข้ามาถึงบล็อกนี้ ใช่ไหมบล็อกนี้ เราต้องเริ่มบล็อกนี้ ตรงนี้แล้วกัน พอปะวะ อ๋อ ใกล้ดี โอเค ใช้ได้นะ ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วเดี๋ยวก็ติดอันนี้ไปตรงไหนก็ได้พวกนี้ อ่ะ โอเคนะครับ สุดยอด เดี๋ยวไปเอาหินมาก่อนมาเปลี่ยนพื้นพวกนี้ให้สวยๆ แล้วเดี๋ยวเอาไม้มาทำบ้านด้วย คือเอาง่ายๆคือไปเตรียมของ เอ้ยหินเรามีนี่หว่า เปลี่ยนพื้นก่อน ไอ้นี่มันถึงตรงนี้ใช่ไหม อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวเราขุดตั้งแต่บล็อกนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่หญ้า แต่ปัญหาคือหญ้ามันวางบล็อกข้างบนไม่ได้ ผมจะไม่เซ็งเลยถ้ามันวางบล็อกข้างบนได้ มันต้องทำให้เรียบร้อยก่อน ก็ดีเป๊ะเลยว่ะ หกสิบสี่อันเรามีนี้เหลืออยู่ เราก็จำไว้ว่าเราเริ่มเข้ามาที่บล็อกนี้นะ บล็อกนี้ ถึงบล็อกนี้ โอเค แต่ตรงนี้ก็เป็นตามปกติ ไม่ค่อยสวยฮะ ลองเป็นบันไดไหม ได้อยู่ เดี๋ยวก็ชิน <laughs> เดี๋ยวก็ชิน ช่างมันเถอะครับ แล้วเราก็อย่างเงี้ยแหละ อ่า อย่างเงี้ยแหละ ครับ ตอนนี้เอาด้วยไหม ความเทพซ่า ข้างในให้มันอุดๆไว้ ตันๆไว้ อ่ะ ได้อยู่ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราว่างๆค่อยมาทำให้มันกลายเป็นนั่นให้หมดเลย ที่ทำบล็อกให้หมดเลย จะได้ทำได้หลายๆอัน แต่เราต้องไม่ขุดเราเพิ่มขึ้นมาที่หลังนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีนั่นเยอะพอ โอเค โอ้ สวยงามนะฮะ ตอนนี้เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คือนี่ มีเตาหลอมนะ มีจุดคำของ แล้วก็เดี๋ยวบ้านก็อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆกันนะฮะ บ้านต้องออกไปอีกสิ เพราะว่ามันชนกับจุดทำเตาใช่ไหม นี่มันชนกันมากต้องออกไปอีกหน่อยนึงนะฮะ อ่า เท่านี้พอ โอเค คือเอาง่ายคือบ้านมันก็มา <laughs> ออกไปอย่างไกลเลย แต่ตรงนี้เอาเป็นอะไรสักอย่างได้หมดไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวไปเอาไม้มาสร้างบ้านกันนะครับ ปิ๊ก กินแล้วยังปิ๊ก ไม่ใช่อย่างนี้ดิ หมายถึงจะให้กินแครอท ไม่กินเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ปิ๊ก อ๋อ ไม่ ทำไมกระโดดไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ปิ๊ก อ๋อ โอ้โห ไม่นะ เรื่องมันเศร้าอ่ะคุณผู้ชม ชีวิตแม่งแย่จังวะ กระต่ายพวกน่าสงสาร ทางนี้ได้ไหม <gasps> น่าสู้ไหมเนี่ย ควรไปสู้มันไหมเนี่ย ผมว่าคาโป้ตีมันไม่ถึงหรอก มันเร็วเกินไป แต่มันเห็นผมปะวะ มันเห็นผมแล้ว โอ้ โอ้ คาโป้ตีมัน โอ้ คาโป้ตีแรงดี เอื้อ ไม่ โอ้โห มันโหดไป แมนติคอร์นะเมื่อกี้ ดูก็รู้เลย อยู่ไหนแล้ววะ คาโป้ตีมัน คาโป้ตีมันสิ คาโป้ ไอโป้นั่นแหละ โอ้ยเย่ สุดยอดมากลูกพ่อ ได้ชิตติ้นมาทำอะไรได้ <gasps> โอ้ ชิตติ้นได้ชุดเท่มากนะครับ แต่ว่าเกาะก็ ดูดิ ดีปะวะ ลองเทียบกับเกาะเพชรดิ เกาะเพชรดีกว่านะ เกาะเพชรเกาะกลางบวกแปด ตอนนั้นเกาะกลางบวกสองเอง นะฮะ เดี๋ยวได้คาโป้สู้กับผี ออกมาไหม ไม่ออกมา โอ้ สุดยอดมาก โกเลมจิ๋วนะครับ ตัวนี้ ไม่รู้มันจะเก่งหรือเปล่า แต่คาโป้ก็จัดการมา โอ้ มันปาผีบล็อก เออ นั่นแหละ โอ้ โอ้โห เสียงยังดังเลย เฮ้ย ผี ผีเด็ก ผีเด็ก มันเร็วเกินครับโป้สู้ไม่ได้ ผมสู้เองก็ได้ น่า ตีไปให้ครับโป้ เขาเรียก double double team ผมอยากได้บ้านเป็นไม้โอ๊กนะ แต่ว่าเราไม่มีนะสิปัญหา เราต้องทนยอมเป็นงี้ไป บ้านไม่ต้องใหญ่มาก เดี๋ยวปิดรูนี่ก่อน ดูดิ ถ้าจะวางของบนหญ้ามันต้องทุบหญ้าทิ้งก่อน มันรำคาญ หรือมันเป็น หนึ่งจุดสิบ มันเป็นงี้วะ ที่เมื่อก่อนมันทำไม่ได้ มัน เมื่อก่อนมันทำ ทำได้ เดี๋ยวนี้มันทำมาได้แล้ว ผมจะสร้างให้มันดูเป็นบ้านเหลี่ยมๆปกติก่อน แล้วเดี๋ยว เพราะว่าถ้าสร้างบ้านกลมๆเนี่ย ลำบากแน่นอน วางของข้างในลำบากไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวค่อยแยกห้องแตกเป็นห้องๆไปนะ เราเลือกให้เป็นห้องกลางใหญ่ๆก่อน ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่พอ โอเค ครับโป้ตัดไม้กันครับโป้ เราให้ครับโป้นั่งอยู่นี่มา มาตัดไม้กันเพื่อน มา follow มาก่อน มา follow ก่อน ผมว่าเราตัดเองดีกว่า เพราะว่าไม่ใช่อะไร จะได้ไวๆ ผมขี้เกียจรอครับโป้ เราใช้นิดเดียวอยู่แล้ว โอ้ ตัดทีแม่ง พังไปถึงต้นไหนวะเนี่ย ไว้ครับโป้ตัดอะดีแล้ว ตัดเองแล้วมอสนี่มันรวน ต้นไม้มันใกล้กันเกินไป พังถึงนี่เลย มันตัดต้นไหนวะ เฮ้ย มันตัดต้นไหนของมันวะ เฮ้ย ตัดต้นนั้นน่ะ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย มันตัดสลับต้น <laughs> ตัดเป็นสามเหลี่ยมเลยครับโป้ มันแปลกๆอ่ะ ไอ้บล็อกเหลี่ยม บล็อกเหลี่ยมนี่มันแปลกแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 เดี๋ยวเราก็ชินนะ ไม่ใช่อะไร ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบแหลมๆสูงๆไปเลยอ่ะ ผมอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบ ยุ้งฉาง ผมว่านะ แบบนี้ดีกว่า แบบมีแค่ข้างล่างดีกว่า ข้างบนมีถึงข้างบนด้วยมันดูแปลกๆ มีแค่ข้างล่างพอ โอเค เป็นไง เดี๋ยวเอาเป็นไม้ดีวะ อย่างเงี้ยแหละนะ เดี๋ยวเอายื่นมาข้างหน้าหน่อย ผมว่าผมทำทางขึ้นดีๆ เดี๋ยวไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องขุดไปขุดมา เออ โอเค เอ้ย ข้างในเอาเป็นนั่นนี่หว่า ผมลืมไป ว่าข้างในเป็นไม้ โอ้โห พลาดแล้วผม เดี๋ยวเอาข้างในเป็นไม้ เอ้ย โอ้โห อาหารก็ไม่มี มาโดดเล่นอย่างนี้ได้ยังไง ผมรู้นะว่าความจริงไม่ควรเดินตอนติดหิวอยู่ แต่ว่าขี้เกียจ มันขี้เกียจ เข้าใจไหม ถ้าก็ดูดีอยู่นะ แต่ว่าข้างในผมว่า ลองเป็นไม้ดีกว่า อยากรู้เป็นยังไง ถ้าผมจะเอามันลงมาปิดอย่างนี้ ผมจะทำไม้ข้างๆทำไมวะเนี่ย เปลือง เออ ช่วงสร้างนี่เงียบๆไหม ทั้งวันนี้เงียบ <laughs> ใช้สมาธิ คลิปนี้เงียบเกือบทั้งคลิปเลย ใครเบื่อขออภัย ผมอยากไปล่าแมนติคอร์ทำชุดแมงป่องใส่จังเท่ มันเท่ดิ ถึงมันจะห่วยก็เถอะ อ๋อ ไม้ไม่พอ อาหารไม่มี ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยมันดูดีหรือเปล่า ถ้ามันดูไม่ดีนี่ก็ต้องทุบทิ้งอีก แต่ผมคิดๆแล้วผมไม่ทุบดีกว่า ถึงจะดีไม่ดีไงไม่ทุบละ ขี้เกียจ อ่า เสร็จแล้ว คงดูดีใช้ได้นะ จากด้านข้างด้านหน้า ใช้ได้ ความจริงอย่างเงี้ยใช้ได้ นะ ข้างหน้านี่ดูดีเลย บอกเลย ดูดีเลย เดี๋ยวขุดไอ้นี่ทิ้งนะ ขุดแง่งทิ้ง พื้นข้างในเอาเป็น อะไรดีครับโป้ไป ออกไปข้างนอกก่อนครับโป้ นะ เอาไปก่อนนะ ขอขุดดินข้างในก่อนนะ ข้างในจะเอาเป็นอะไรดีอะ นี่แหละปัญหา พื้นหินไหม หรือพื้นไม้ พื้นไม้ดีกว่า บ้านเราไม้เป็นหลัก บอกไม้ดำเราเยอะจำได้ แต่ไปให้ครับโป้ตัดมาตั้งสี่ห้าเวล โอเค เดี๋ยวก็นี่ พอป่าวะ สว่างพอป่าวะ อาจจะมืดไป ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทางขึ้นชั้นสอง ชั้นสองพื้นเราเริ่มที่ พื้นเราเป็นสแลบดีกว่าชั้นสอง ผม ผมว่าเก๋ดี โอเค ครบแล้ว เหลือสองบล็อกด้วย นะฮะ เดี๋ยวเราก็ติดไฟในนี้ก่อน ให้มันสว่างสวย เฮ้ย เฮ้ย หลงทิศ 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 โอเค อันนี้เป็นห้องนอนนะบนนี้ เดี๋ยวข้างล่างเก็บของอย่างเดียวเลย เก็บของแม่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วข้างนอกก็มีเตาเผาข้างนอกสักที่หนึ่งนะ เรามีเตาหลอมแล้ว แต่เดี๋ยวเรามีเตาเผา เฮ้ย เตาเผาอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวก็ได้เข้าใจ โอเค อ่า นี่บันไดทางขึ้น โอเค เออ เสร็จแล้ว เดี๋ยวติดประตูก่อน ประตูเราอยู่ไหนในนี้ปะ ลองเอาโอ๊กไม่ก็อันนี้ดิ อันนี้กันอันนี้ประตูโอ๊กนะฮะ ถ้าประตูเนี่ย อันนี้ดีกว่านะฮะ โอ้โห สุดยอด ติดกระจกก่อนเออ ผมลืมติดหน้าต่าง ติดแค่ข้างบนพอ ข้างข้างล่างไม่ต้องติด ให้มันดูเป็น texture เฮ้ย โตจะหมดแล้ว เดี๋ยวรอมันแบบ โอ้โห ทุ่งข้าวสาลี เผื่อทุบทิ้งไปตอนนั้นก็ยังไม่ได้ติดคืนสักที โอเค สุดยอด จะได้ดูเป็นบ้านนิดนึง นะครับ ติดกระจกกัน โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วบ้าน เย้ โอ้โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ หมดแล้วคลิปนี้ ก็ <laughs> ทะเลทลายมาก ก็เอาจริงก็ได้ความคืบหน้าอยู่นะ คือบ้านก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เพราะว่าจากที่เป็นก้อนอะไรตรงนี้ก็กลายเป็นบ้าน แล้วก็มี มีโซนหลอมนะครับ แล้วไปก็มีป่านะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมและคาโป้ครับ เจอกัน บ๊ายบาย